คลิปนี้นะครับเราจะมาทำแรงที่สุดของเคส ตัวออกมาก็จะเป็นแบบนี้ สมมติเขายืนอยู่ในป้อมแล้วก็ไถเข้าไปบึ้ง มาดิครับปัง ขอได้หน่อยจ้าเฮ้ย ปัง อุ้ยช่วงนี้นะครับเคสกลับมาฮิตมากๆนะครับทั้งในแข่งแล้วก็ใน rank เลยนะครับแต่นั่นคือเคส roam ครับแต่วันนี้ครับเราจะเอาเคสเข้าป่ากันครับ rune นะครับผมใช้เป็นเจาะร้อยนะครับ Onslaught Assassinate แล้วก็ Dragon Claw นะครับสำหรับพลังแฝงนะครับผมใช้เป็น Curse of Death ครับกระสอบทรายของเราในวันนี้ครับคือน้องคลิกซี่นะครับที่มีเลือดอยู่ แปดพันห้าร้อย ครับแล้วก็มีเกาะอยู่ สี่ร้อยสี่ หน่วยนั่นเองครับ ถ้าเราจะเอาเคสเข้าป่าเนี่ย ชิ้นแรกก็ต้องเป็น Soul Reaver นะครับสำหรับรองเท้าเนี่ยผมจะขึ้นเป็นกันซีซีไว้ก่อนแล้วกัน มาดูชิ้นที่ สาม กันนะครับว่าอันไหนจะแรงที่สุด ถ้าโดยปกติที่ผมเคยทำคลิปมาก็ต้องเป็น Broken นะครับ มาลองดูกันนะครับ วิธีที่เราจะใช้เทสในวันนี้ครับ เราจะกด ulti นะครับ แล้วเราจะกระโดดเข้าไปย่ำกระหม่อม แล้วก็ตีหนึ่งทีครับ
Okay.
ไป ปึ้ง ปึ้ง เหลือเลือดอยู่ สี่พันห้าร้อย ครับ ถ้าไม่ใช่ Broken จะเป็นอะไร คุณด้วยเคยเห็นนาคอสปะชอบขึ้นแบบ Oni Arm ชิ้นสองอะไรเงี้ย ลองเป็น Oni Arm ดูนะครับ ไป ชึบ โดด ทุบ อ่า เหลือ สี่พันแปดร้อย ครับ Broken ยังแรงกว่า ลองเป็นดาบแดงดู เพราะว่าเคสแรงตามพลังโจมตี ไป เปิด โดด ทุบ สี่พันเจ็ดร้อย ครับ ดังนั้นนะชิ้นแรกก็ต้องเป็น Broken Spear นะครับ ชิ้นที่สองคุณอุ้ยว่าเป็นอะไร
โอมิอาร์ม
ไป เปิดน้ำ โดด ทุบ เหลือ สามพันเจ็ดสิบ ครับผม ไป ลองดาบแดง ไป ชึบ โดด ทุบ ดาบแดงแรงกว่าคุณอุ้ย เหลือ สองพันแปดร้อย ครับ ชิ้นต่อไปคิดว่าเป็นอะไร ถ้าโดยปกติเราก็ต้องขึ้น Oni Arm นะ เพื่อที่จะได้ลด cooldown นะครับ ไป เปิด โดด ตบ โอ้โห เหลือ พันสามร้อย แรงมากเลยนะ ลองเป็นดาบแดงสองเล่มดูครับ เปิดน้ำ โดด ทุบ เหลือ พันสี่สิบ หน่วยครับ Oni Arm ดีกว่าครับ ไอเทมเหมือนในนี่เลยเหรอคุณอุ้ย โจ๊กเกอร์สมัยก่อน <laughs> ชิ้นต่อไปนะครับ
เออใช่
เดี๋ยวเราลองกันที่ดาบแดงก่อนนะครับ ฟึบ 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 โอ้โห แรงเกินครับคุณผู้ชมครับ คลิกซี่เลือด แปดพัน เอาไม่อยู่ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเพิ่มเลือดให้กับคลิกซี่ตัวนี้ก่อนครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เพิ่มเลือดให้กับน้องคลิกซี่ตัวนี้แล้วนะครับ คลิกซี่ตัวนี้มีเลือดอยู่ หมื่นเก้าพัน นะครับ อ่ะ เรามาต่อเมื่อกี้เราอยู่กันที่ชิ้นสุดท้ายเป็นดาบแดงนะ สาม สอง หนึ่ง ไป ปึ้ง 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 เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับผม เดี๋ยวลองเป็นชิ้นอื่นดูบ้างนะ ลองไปลองคิดดูครับ สาม สอง หนึ่ง ไป เปิดน้ำ โดดใส่ทุบหนึ่งที อ่า เหลือ หมื่นสองพัน นะครับ ยังไม่แรงเท่าดาบแดงสองเล่มนะครับ มุรามาสะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป ปึ้ง หมื่นสองพัน เช่นกันครับ อ่ะ เหลือชิ้นสุดท้ายครับ ขายรองเท้านะ ถ้ามาแบบนี้ผมคิดว่าถ้าแรงสุดก็น่าจะเป็นดาบแดงอีกเล่มหนึ่งแล้วแหละ แต่เดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงนะครับ เผื่อฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีแท้งเยอะเกินไป อ่ะ เราอาจจะออกเป็นมุรามาสะหรือออกเป็น spear มาเสริมแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอลองอีกรอบหนึ่งว่าถ้าดาบแดงสามเล่มจะแรงขนาดไหน
Okay.
ไปครับ ปึ้ง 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 เหลือ เก้าพันเก้าร้อย ครับ ตัวบางนี้ไม่มีไหวแน่นอน ถ้าตัวบางก็จะเป็นแบบนี้ สมมติเขายืนอยู่ในป้อมแล้วก็ไถเข้าไป บึ้ง มาดิครับ ปัง ขอได้หน่อยจ้าเอ้ย ปัก อุ้ย โอ้สะบัดเฉยๆ ปึ๊บ ก็แรงเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเรียงไอเทมกันใหม่นะครับชิ้นแรกยังไงก็ต้องเป็นโซลิเวอร์อยู่แล้วนะครับรองเท้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นกัน ซี ซี เอาไว้นะเพราะคิดว่าต้องไปนัวเยอะเหมือนกันนะครับชิ้นต่อมาครับเป็นโบเคนนะครับแล้วขึ้นเป็นดาบแดงไปเลยตามด้วยโอบีอาร์มครับแล้วก็ตบด้วยดาบแดงและค่อยขายรองเท้าเป็นชิ้นอื่นนะครับและนี่ครับคือแรงที่สุดของหมึกครับไปดูกันในเกมจริงครับเฮ้ยผมขอแนะนำ Golden Termgame เติมเกม RoV ถูกๆมากกว่า ห้าสิบ แพ็คในเว็บเติมได้ทั้งเว็บและไลน์แถมยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกมากมายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Golden Termgame เท่านั้นเอาละครับเราเข้ามาสู่ในเกมแล้วสำหรับแรงที่สุดของเคสหรือน้องปลาหมึกของเรานั่นเองครับไอ้ที่ผมต้องไปสะบัดแล้วก็แบบกด punish แบบกายหยิดปะไปดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วต้องไปว่ะไม่งั้นมันเป็นการไม่ให้เกียรติกายหยิดเดี๋ยวผมสะบัดให้ผมสะบัดให้ไปไปอย่ายุ่งกับเพื่อนผมอุ้ยอะไรวะเนี่ย
มันมาเอาคืน
เฮ้ยคุณอุ้ยไม่ได้ครับผม
อืม
ผมได้สองแล้ว
โอเค
โอเคได้เลย
ผมผมสะบัดหนึ่งที ยังไงได้ไหมตัวนี้อุ้ยอุ้ยมันมันเอองดงามเดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับทุกคนมาแล้วตอนนี้ครับผมสี่แล้วเดี๋ยวเรามาลองได้แบบไม่มีของกันดูว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวผมตัวเดียวพี่ไป
ซัดเลยแล้วกัน ซัดเลยโดดตืบสโลต่อยเออสุดยอดค่าได้นี่คือพลังเพื่อนทั้งนั้น
มันไม่เกิด
เอ้ย มาเลยสะบัดอะสโลอะชุบใครไม่รู้อุ้ยฆ่าได้อยู่อุ้ยเอาชุบผม สวยงามสะบัดต่อโอ้โหแต่ตัวนี้ไม่ไหววะไม่ไหวจริงไม่ไหวจริงเอ้ยโดด สุดยอดอือ
กินหมดกินหมด
และตอนนี้ครับผมได้โซลิเวอร์ไปที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองไปซัดดูนะเตรียมพร้อม
ขึ้นหมดเลยพี่ขึ้นเลยขึ้นเลย
พร้อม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 ใส่เปิดน้ำใส่มาลอดโดดใส่มาลอดมาลอดช็อกมาแล้วยังไงเฮ้ยไล่ไม่ถึง
โอ้โห
อืม อืมไม่ไหวว่ะมันเป็นมาลอดเราแบบมันหนาเกิน และตอนนี้ครับผมก็ได้ Broken Spear แล้วครับโอ้แต่จะตายผมต้องช่วยเพื่อนก่อนเปิดมาปึ้งโดดใส่เอ้ยไม่โดนยังไง
Slow slow slow
ทำไมอะ true damage แล้วไหม true damage แล้วยังไง และตอนนี้ครับผมได้ดาบแดงแล้วครับเดี๋ยวเรามาลอง test damage กันดีกว่า
นี่นี่นี่ตรงกลางเต็มเลย
ตัวไหนดีวะ ตัวนี้เลยแล้วกันเออโดดใส่ตืบอืม ยังไงมาลอต มาลอตไม่ได้มาลอตผมแพ้ ผมแพ้มาลอตแต่ว่ามองมองอยู่ ตายไปแล้วโดดใส่บวกบวกโอ้ย โอ้ยมาลอตพี่มาลอตพี่มาลอต ขาดไปนิดนึง เฮ้ยพี่มาลอต
เป็นมือครับก่อนแล้ว
พี่มาลอตขอซัดหน่อยได้ปะล่ะขอซัดหน่อย
มันโดดไปแล้วโดดไปแล้ว
ซัดหน่อยทำไมอ่ะพี่ชนะหมึกไม่ใช่หรอพี่ชนะหมึกไม่ใช่หรอ จากนี้มาลอดก็ไม่ใช่ตัวแก้ทางหมึกอีกต่อไปและตอนนี้ครับผมได้โอมิอาร์มแล้วนะครับมาดูกันว่ามีโอมิอาร์มแล้วเราจะแรงขึ้นขนาดไหน
นี่มีคนอยู่นะ
เอลซ้ายเยอะมาก
น้ำเอามันน้ำมันเอา
เอลซ้ายมีพี่เอลซ้ายมี
มาเดี๋ยวผมเปิดน้ำอุ้ยไม่โดนแต่ว่าผมซัดผมพร้อม ผมจะไปทำไมล่ะ
โอ้โห โอ้ my god
มาดี ผมมาแล้ว พิกซี่โอ้ไกลเกิน
โอเค
เปิดน้ำใส่และเอลสูโดด ปักไว้อุ้ยเดี๋ยวมันมี มันมีพี่หมึกเอ้ยอย่าอย่าโดดหนีก่อนไม่สู้ครับไม่สู้เชี่ย มันฟิกปาดผม และตอนนี้ครับผมก็ได้ดาบแดงสองเล่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปลอง test damage ให้ดูนะ ไม่ไหวแล้ววะ
ไหน
มันทำไมวะ เอ้ย
เอ้ย
มาแล้วก็มาลอดดิวะทำไมอะชาลอตแล้วยังไงอะชาลอตแล้วยังไง แล้วยังไงพิกซี่ แล้วยังไงโอ้ยเมื่อกี้โคตรแรงเลยครับแต่ก็โคตรบางเช่นกัน <laughs> ยืนไม่ไหว ทำไมวะมาหลอด กับกูปะล่ะกู damage ก็มาเด้ กู damage แล้วยังไงโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ โดนแม่งปาดทีไม่ไหววะ ไอ้เขียวสู้ไอ้แดงไม่ไหว และตอนนี้ครับผมจะขายรองเท้านะครับเพื่อขึ้นดาบแดงสามเล่มครับ ของผมฟูแล้วครับและนี่คือแรงที่สุดของเคสนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแรงขนาดไหน เอาไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดงมาพอดีพอดีไอ้แดง
ระวังหลัง
กำลังไป กำลังไป อือ อือโอ้ยไม่ถึง โอ้ยไม่ถึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมีสะบัดกูมีสะบัดสะบัดอืมไม่ไหวแล้วว่ะ อยากซัดว่ะ
ผมตัดแล้วผมตัดแครี่แล้ว
ใครซัดอยู่ ผมผลักไปปึ้ง ไปไหนจ๊ะ อุ้ยตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้ไม่สู้ไม่สู้รอมันปาดก่อนปาดแล้วกูซัดต่อมาเด้มาเด้ถ้ามึงปาดแล้วมึงก็มาเด้ซัดกับกูมัน จากนี้มาหลอดก็ไม่ใช่ตัวแก้ทางมึงอีกต่อไป <laughs> สู้มาหลอดไม่ได้ผมว่าผมขายดาบแดงออกชิ้นหนึ่งดีกว่าผมจะขึ้นเกาะกงเกาะเกิดบ้าง กูมาละ มาเด้เปิดน้ำไม่โดนแต่ไม่สนเว้ย มาดิวะ ใครก็ได้ ใครก็ได้รอกูหน่อย โอ้ยเปลี่ยนเกาะเกิดเป็นแข็งกดแข็งปั๊บเปลี่ยนปุ๊บปุ๊บชึบเป็นอันนี้อ่ะเชี่ยกดเชี่ยไม่ทันอย่าหาเล่นนะครับคนดูอย่าดี
ขึ้นไม่ทันด้วย ปั๊ม damage
โอ้ยมันเคลียร์ไม่ได้และนี่ครับคือแรงที่สุดของเคสนะครับอย่าหาเล่นนะครับผมเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะครับ